พวกเราอ่ะปลุกไอ้กายแล้วครับแต่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นนะครับ
กายตัวเย็นมากเลยอะค่ะ
ผมคิดว่าคุณเบลสะกดจิตคุณกายเอาไว้ครับ ทำให้คุณกายตกอยู่ในภวังค์ตื่นขึ้นมาไม่ได้ แล้วถ้าภายในสามวัน คุณกายยังไม่ตื่น ก็อาจจะ
ตายเหรอครับหมวด
ครับ
ผีเบลนี่มันร้ายกาจจริงๆ ตายไปเนี่ยยังจะเอาคุณกายไปอยู่ด้วยอีกอ่ะ
ใช่อีผีเบล อีผีจิตรกร
ฆาตกร
โอ้โห มีเวลาเล่นนี่
คุณเบลเขาคงรักของเขามากครับเลยไม่อยากเสียคุณกายไปอะครับ
ก็เข้าใจอะนะว่ารักมากอะแต่คนมันอยู่คนละภพกันไหมอะก็ควรจะทำใจอะ
หรือว่า ผีเบลอะเขาอะไม่มีเพื่อนไม่มีญาติ มีแต่กายคนเดียวครับ
จะว่าไปแล้วก็ แอบนึกสงสารน้องเบลอยู่เหมือนกันเนาะ
ใจอ่อนกระทั่งผีนะ มิน่าล่ะสาวๆโทรมาขอค่าหน่วยกิตเดี๋ยวโอนไวเชียวทุกวันนี้ไม่มีจะกิน
ชาติเป็นคนมีน้ำใจ
หมวดคะ พอจะมีวิธีที่ช่วยกายบ้างได้ไหมคะ
มีครับ แต่ว่ามันอันตรายมาก
อันตรายไงครับหมวด
ต้องหาใครสักคนถอดจิตเข้าไปช่วยคุณกายครับ แล้วก็ห้ามให้ใครเข้ามารบกวนเด็ดขาดนะครับ เพราะจิตที่ออกจากร่างเนี่ยจะเป็นจิตที่อ่อนแอ อาจจะล่องลอยไปไหนมาไหนก็ได้และไม่สามารถกลับเข้ามาในร่างได้อีก
มันเป็นเวลาเป็นเวลาตายของน้องกายเลยนะคะเนี่ย
หมวดคะ เพียงจะเข้าไปช่วยกายเองค่ะ
น้องเพียง
มันต้องทำยังไง หมวดบอกมาได้เลยนะคะ เพียงจะทำตามทุกอย่างเลยค่ะ
ไอ้เพียง แกไม่ได้ยินเหรอวะว่าหมวดบอกว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยอ่ะ แกไม่ได้ยินหรือยังไง
ถึงยังไงฉันก็ต้องเข้าไปช่วยกาย กายอ่ะ เขายังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแล ส่วนฉันน่ะ ตัวคนเดียว ไม่มีใคร ถ้าเกิดฉันตายขึ้นมา ก็ไม่มีใครเสียใจ
ฉันไง
จริงอยู่เราอาจจะไม่ใช่คนครอบครัวเดียวกัน แต่ว่า เราอยู่แมนชั่นเดียวกันนะ เราเจอกันทุกวันเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวัน เราก็เหมือนเป็นพี่น้องกันนะน้องเพียงอย่าพูดอย่างนี้
จริงด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามีคำพูดดีๆจากปากคุณมิมี่ออกมาด้วยอะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ
แค่เพียงหลับตา ฉันก็เจอเธอ เหมือนไม่เคยห่างเธอ ยังคงกอดฉันไว้ แค่เพียงความรัก หัวใจของเราไว้ รักที่